เข้ามาแล้วสองแชร์แล้วพิมพ์คำว่า สายด่วนรวยจ้ะแม่สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ทักทายกันหน่อยเร็วลืมกันหรือยังเนี่ยบอกเลยนะว่าสายด่วนนะอย่าหยุดตามนะจ๊ะ อย่าหยุดตาม สาธุขอให้วันนี้แนวทางเฮงๆปังๆด้วยเถิดมาเราเริ่มแคปกันเลยจ้ะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะจ๊ะพร้อมแล้วนะจ๊ะ มา อ่ะใบแรกก่อนใบเขียว คนดูเท่าไหร่เท่ากันเนี่ยแหละไม่ซีเรียสเลย แป๊บนึงนะนี่ใบเขียวนะจ๊ะอ่ะดูใบเขียวนะแม่นะ แปดสามเจ็ดกับเจ็ดหกหนึ่ง แปดสามเจ็ดกับเจ็ดหกหนึ่งตามไปด้วยนะสามตัวแปดสามเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งจดไว้เลยจ้ะแม่เจ๊นุกรูดฟันรูดแปดนะเจ๊นุกชอบเจ็ดกับแปดแหละก็เลยให้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองอัดแปดสามนะจ๊ะแม่ แม่ดูนะ อัดแปดสามนะ อ่ะนะคะ โอเคแม่ดูใบเขียวอันนี้ใบเขียวนะแม่นะ ใบเขียวอ่ะเราก็อ่ะถ้าแม่ชอบแม่ตามแม่ชอบแปดสาม ชอบแปดสามเจ๊นุกเน้นนะแปดสามเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแค่นี้ เออเพราะเจ็ดสองกับแปดสองไม่เคยออกแล้วนะคะ โอเค โอเคนะอ่ะดูนะคะเราก็เรียกความฝัน นะคะเรียกความฝันคือสองหกเจ๊นุกก็เอาใบงวดที่แล้วแต่ยาวสี่ศูนย์นะบอกก่อนสองหกแล้วก็ระวังหนึ่งหก ถ้าใครจะตามเรียกความฝันนะคะแนะนำให้ เออกรุณานะคะไม่ใช่คำว่าแนะนำกรุณา สองเก้ากับหนึ่งเก้าด้วยนะคะเพราะน่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่บอกเลยว่าน่ากลัว นะคะสองเก้ากับหนึ่งเก้าถ้าใครจะตามแต่เลขความฝันอย่างเดียวก็ กระดกหัวด้วยสองเก้า หนึ่งเก้านะคะสองหกหนึ่งสองเก้าหนึ่งถ้าใครจะเอามามิกรวมกันก็ได้ ถ้าใครจะตามแต่ใบนี้ใบเดียวเลขมันก็ไม่เยอะหรอก นะจ๊ะอ่ะแล้วก็ สายด่วนวงใน สายด่วนวงในนะจ๊ะ อ่ะ capture สวัสดี ห้าพัน คนอู้คนดู ห้าพัน คนฉันก็ดีใจแล้วฮะ ห้าพัน คนก็ดีใจแล้ว ถ้าสองเก้าไม่เป็นไรตามเท่าที่ไหวนะคะเอาชอบแบบไหนตามแบบนั้นเห็นเลขชอบก็ตาอ่ะ capture สายด่วนเจนุกจ้า ชอบไหมเลขถูกใจทุกคนหรือเปล่า เลขถูกใจไหมถูกใจเปล่า สามห้าแปดสามสามศูนย์มันสวยเนาะไม่ใช่มาออกเก้าสามเออเก้าสามยังไม่เคยออกเลยนี่หว่า โอ้ยเลขเยอะเว้ย อ่ะ capture จ้ะแม่ capture จ้ะแม่จ้า capture นะจ๊ะ โอเค วันนี้นะคะเจ๊นุ๊กขออวยพร ให้ลูกเพจของเจ๊นุ๊กแม่แม่พี่พี่ๆทุกคน มีโชคมีลาภขอให้วันนี้เป็นวันของเราขอให้ดวงเราหนุนนำกันนะคะ โอเคนะคะ
อ่ะพร้อมยังมา สายด่วนนะงวดนี้รัฐบาล ดูดีๆนะครับมันมีเลข อัดตัวเดียวนะครับ แล้วก็ คือเก็บมาให้หมดแล้วนะเป็นเลขธูปนะครับแล้วก็เป็นเลขกฐินนะครับแล้วก็อีกสองตัวนี้ มาดูเลยนะครับสายด่วนนะครับ ผิดถูกขออภัยนะผมก็ไม่รู้ว่าเลขจออะไรนะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นกันพนันนะครับ ใครดูไม่ทันดูย้อนหลังเอานะครับ ใครสายวิ่งนะรอบที่แล้วบอกให้วิ่งเก้านะครับ รอบนี้วิ่งเจ็ดนะครับ เลือกเอาครับเจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่งครับค่อนข้างเด่นมากสำหรับ งวดนี้นะครับศูนย์อาจจะ ไม่รู้ครับ <laughs> แล้วแต่กองสลากอาจจะ หนึ่งพัน คนดูแล้วนะครับเหลือไม่ถึงแปดสิบคนแล้วนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วย หนึ่งพัน คนดูผมปล่อยเลยนะครับ เลขที่ผมเอามาให้นี่มีที่มาหมดเลยนะครับแต่ นั่นแหละ เลือกเอาเองนะครับเลือกตัวที่ชอบนะครับเลขสายด่วนนะครับแต่ว่ามีตัวเดียวที่ผมชอบชอบตัวเดียวนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นเลข มันเป็นเลข เป็นเลขประกอบนะครับซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับ แต่งวดนี้ก็ยังยืนยันมั่นใจในชุดนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าเจาะหรือจะเข้ารุ่นครับแต่ก็ ยังยืนยันในชุดนะครับว่า จะเข้าในชุดแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าตัวไหนผมไม่รู้นะอ่าในชุดบางคนถามว่าในชุดตัวไหน ในชุดมีแค่หกตัวนะครับ เอาให้ดูนะแป๊บหนึ่ง ใกล้แล้วนะใกล้หนึ่งพันแล้วนี่ครับนี่ในชุดนะ มั่นใจในชุดอัดไปเลยนะครับ จะหนึ่งพันคนดูแล้วนะครับ ในชุดนะก็จะมีหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์เม็ดเดียวศูนย์เจ็ดห้าอัดเจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้านะครับเมื่อคืนนี้ก็แปลกนะเมื่อคืนนี้ฝัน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 เห็นแต่เลขศูนย์ห้าศูนย์ห้าบ่อยมากแต่บังเอิญในเลขศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้านี้ เมื่อคืนนี้เล่นโทรศัพท์ก่อนนอนรู้สึกว่าจะไปตรงกับเลข เลขกฐินของกองสลากอีกนะเซ็งเลยแล้วยิ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดห้านี่ยิ่งไปตรงเลยแต่ถ้าเขาออกให้นะก็โอเคเออหนึ่งพันคนดูแล้วขอบคุณจากใจนะครับ ก็เลยเซ็งนิดนึงนะครับพอเมื่อวานนี้ไม่ไม่รู้เพราะว่าไม่ค่อยชอบ ดูความเคลื่อนไหวแต่เมื่อวานนี้เห็นปรากฏว่าเป็นเลขเป็นเลขบุญกฐินของกองสลากศูนย์ห้าเจ็ดหรือศูนย์เจ็ดห้าแล้วบังเอิญศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้านะ ไม่รู้ว่าจะออกให้หรือเปล่านะอ่ะ งวดนี้ชอบตัวนี้นะครับ สายด่วนครับ เตรียมตัวครับ สี่กับศูนย์ ห้าง ห้างออกหนึ่งสามหกหกสี่นะครับ อ๋อห้างเข้าอีกแล้วนะครับ <coughs> จีนก็เข้าเด้งบนล่างนะครับสามเด้งครับ ห้างก็เข้าอีกแล้วนะครับ ขอให้รัฐบาลปังๆเหมือนหุ้นอ้าวแคปครับ เอางวดนี้นะ สายด่วนรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับแสงแป๊บนึงนะมันไม่เห็น บางคนอาจจะเป็นคนมีอายุมีอายุนะแป๊บนึงโอ้ยคนเบื้องหลายอีหลี อาสวัสดีกับหนึ่งพัน หนึ่งร้อยคนดูนะวันนี้สายด่วนรัฐบาลนะ เห็นไหมครับนี่ ห้าสามหกนะหนึ่งสี่ศูนย์เป็นเลขเป็นเลขบวงสรวงนะครับห้าหนึ่งเจ็ดยอดกฐินสามแปดศูนย์เห็นตัวเดียวโดดๆเลยแป๊บหนึ่งมันไม่ค่อยชัดเลยครับแป๊บหนึ่ง อัดตัวเดียวโดดๆเลยนะครับอัดหนึ่งเจ็ดครับงวดนี้ใครชอบหนึ่งเจ็ดอัดหนึ่งเจ็ดไปเลยนะครับ ห้าสามห้าหกแล้วก็ห้าเก้า ห้าเก้านี่จะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้นะมันเป็นเลขดังนะครับแต่งวดนี้อัดตัวเดียวอัดหนึ่งเจ็ดนะครับเหมือนงวดที่แล้วสั่งอัดหนึ่งเก้าใครจะเอาหนึ่งเจ็ดไปลากก็ได้นะครับ สามตัวนี่ครับโอเคนะครับวันนี้ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันผิดถูกขออภัยไม่สนับสนุนทุกคนเรื่องการพนันใครดูไม่ทันอยู่ด้านหลังนะวันนี้ขอให้โชคดีมีโชคมีชัยกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วมาเจอกันอีก นะครับวันนี้ขอให้เฮงๆขอให้รับปังปังอุยาเมตตานะครับสวัสดีครับ